สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมลีโอในช่อง Nimiru ช่องแห่งคนชอบน้องหลามนั่นเอง วันนี้เราจะมาทดสอบตัวนั่นเอง หรือมาดูเอฟเฟกต์ตัวนั่นเองก็คือ นี่เลยนะฮะผู้กล้าโล่ของเราหรือนาโอมินั่นเอง ผมจำชื่อนามสกุลไม่ได้ครับนะ อ่า วันนี้เราจะมาทดสอบผู้กล้าโล่นั่นเอง อ่า อันนี้ผมไปหาแลกแลกได้อะ ใช่ มีคนยอมแลกอะ ผมไปหาเทรดได้นะอันนี้ อืม คือถ้าอยากได้นะ คุณต้องหมุนเนี่ย สปินนี้ใช่ไหม หมุนให้ได้เนี่ย วันละหนึ่ง ให้ตกตรงเนี้ยจะเป็นผู้กล้าโล่นะฮะ ส่วนนี้จะเป็นไอ้สายฟ้านะ ผมไม่รู้ชื่อ อ่า ซึ่งผมก็ยังหมุนไม่ได้นะ แต่ว่าผมไปหาเทรด เทรดได้อะ ใช่ ผมไปหาเทรดมา นะ ก็ไปกันเลยนะ
พอไหมครบอยู่นะฮะ
เอาละครับมาถึงตอนนี้ก็ได้เวลาวางแล้วนะเดี๋ยวขาย
ตาอยากเป็นสตาร์แล้ว อ่ะเลเวลสี่เอาเงินหายไปไหนหมด
อันนี้ไปวางข้างหลังก่อน นะ
จะขายเลยหรือว่าเปลี่ยนเปลี่ยนสิสวยกว่าเยอะ
ขายวางข้างหลังก่อน
เก็บแก้วมาให้หมดอ่าฮะเติมกาแฟไปเออมือมืออย่ามาอย่าอย่าอย่ามาขโมย
โอ้ย
แล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยน
เกินเกินเกิน
อือฮึเพิ่มเงินเข้าไปอีกอันนี้คืออะไรอะไรเต็มไปหมดเลยโอ้โหโอ้โหแก้วพังดูไม่ทันโดนทับแก้วพังเลยเกมต่อไปนะครับเกมนี้ชื่อว่า Hopping Head นะฮะหัวกระโดดได้
มา
กดลูกศรเพื่อไปตามทิศทางเป็นยังไง
ขอใส่ก่อน โอ้ยวางผิดโธ่
กดค้างไว้เพื่อตะโกนแล้วก็เลื่อนไปซ้ายขวาเพื่อ control player นะฮะกดอ๋อตะโกนไม่มีเสียงเลยเออเออเอออ๋อแค่นี้ใช่ไหมแล้วก็ลงมาเป็นปินบอลคือบังคับด้วยการกระโดดตะโกนให้เคลื่อนที่ไปข้างหน้าแต่เกมมันไม่มีเสียงอะผมต้องแบบเออเออ
เอ้า เหี้ย ขายผิดโอ้
เออ
ผิดตัว
ชนได้ไหมชนได้
อ่ะ ผิดตัวผิดตัว
อ่ะฮะ ด่านหนึ่งทำไมมันสั้นจังแล้วก็กลิ้งลงมารับเงินอ้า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 
โอเค
อ้า
มา
อ๋อคือลูกศรชี้ไปทางไหนคือมันจะเด้งอีกทางหนึ่งอ้าว
วางนะ โอ้ วง เอ Circle ด้วย มา
อ้าวอ้าว
วางครับ
ลากกิ่งอ๋อลากนี้ก็ได้กดอ้าปากค้างไว้แล้วก็ลากยืดตัวหน่อยอ่ะฮะ
โอ้ อันนี้ อันนี้คือท่าแรก
โอเคคุณอ้าวโดนคูณสี่นะ
โล่ทับหัว นั่นคือโล่อากาศนั่นเอง ลงมาทับหัวครับ
ด่านมันสั้นนะฮะด่านหนึ่ง ไม่ไกลมากนิดเดียวเอง
ตีพันสาม
กิ้งไม่เหรียญ
แปดสิบเก้า พันสามแปดสิบเก้า ก็ประมาณ
อือฮึ
อันนี้เลเวลยี่สิบสาม
อ่า
ไอสี่สิบห้านะฮะ เลเวลสี่สิบห้า
อ้าวติดติดติดกิ้งไป
อัพขั้นต่อไปฮะ
แรงหน้า
ไป
คือต้องอ้าปากก่อนแล้วก็ค่อยลากถึงจะไป
อืม นี่
อ้าปากกิ้งไป
อืม ไหนดูดิ ดูแบบมุมมองที่หนึ่งดิ
เออฮะ
ใกล้
กิ้งให้หมด คูณสี่
ๆ ลงหัว โอเค
กิ้งลงมา
นี่คือนาโอมิฮะ
เก็บ จะถึงบล็อก ว้า
อัพขั้นต่อไปแล้ว ใช้เงินสามพัน
กิ้งไป เออ มาด้านนี้มาด้านนี้คูณห้าไปซะ
ต่อไปจะเปลี่ยนท่าครับ
นี่ไง เอาต้องรู้โฆษณาก่อนเหรอควันเหมือนควันฮักกี้นะ
ต่อไปจะเปลี่ยนท่าครับผม
แต่หน้าคล้ายๆวิตตี้
อัพไปฮะ
หน่อยๆเออเสียงก็เปลี่ยนไป
เปลี่ยนท่าฮะอืม ท่าอะไร
เสียงเสียงในเกมมาแล้วนะฮะอยู่ก็มา เออเสียงเหมือนปีศาจ ชนกระจกไป เออ
ไม่มีเสียงกับตัวนี้
เออ เออ คือต้องทางเดียวกับลูกศรมันจะกิ้งไปตามที่เราที่เราลาก
อ๋อมีมีมีนิดหน่อย อ่ะ อัพขั้นต่อไปครับ บวกเงิน
คูณสาม
บวกระยะหนึ่งจุดสอง
โฆษณาข้าวมันไก่
แล้วก็บวก damage สามพัน
ขึ้นมาได้ไงเนี่ย หิวเลย
นะสามพันกว่าๆ
อ่ะเรามาในเกม
ปุ๊บ
Huggy Hide and Seek Playtime
มา
Huggy Imposter
นี่ถ้า อ่ะ ครับ ขั้นต่อไปเลยครับใช้เงิน
อ๋อ Imposter โอเค
สองพันห้าร้อย
ไปจัดการ ครูเมท
จะบวกระยะ หกจุดสอง แล้วก็เพิ่ม damage สามพันนะ
ไปเป็น crewmate แทนคราวนี้
โอเคกดไปครับ แล้วท่าก็เปลี่ยน
อ๋อเปลี่ยนกันเล่น นึกว่าเป็นฮักกี้ตลอดไม่ใช่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฮักกี้ฮักกี้
เอเอ เอวงกลมเอเอนี้แล้วเหรอ ไหนท่าอะไร
แต่เกมนี้ต้องดูโฆษณาทุกด่านเลยนะ
อู้ อู้ อู้
คราวนี้เก็บ
ว้าว อัพขั้นต่อไปแสนห้า
มีลูกอมด้วย
damage เพิ่ม
ขอวิ่งเร็วขึ้น
หน่วยสิบ
แล้วติดอะไรเต็มไปหมดเลย
ร้อยพัน
อืมอืม
หมื่นแสน
ตัวเนี่ยสามตัว
บวกสองแสนเหรอ
อืม
มา บวก
รอบนี้มีห้องข้างๆขวามือฮะแสดงว่าแมปจะใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหม
หนึ่งแสนห้า
เป็น crewmate คราวนี้
อืม
อ่ะไปหลบด้านนู้นดีกว่า
ตอนนี้ damage เป็นสองล้านใช่ไหม
เอ ไอ ก็เป็นว่าอ้าวมีแค่นี้เหรอ
ไม่ใช่สองล้านดิ
อ้าวเพื่อนก็มาสวัสดีเพื่อน
หน่วย ร้อย
เก็บเก็บเหรียญเก็บเหรียญ
สองแสนเก้า
อ๋อรอเวลาหมด
เลเวลสี่
อ้าวโดนคิวไปแล้วหนึ่ง
สี่สิบห้านะนี่
ฮักกี้
สิบห้า damage สองแสนเก้า
มาเลยฮักกี้มาเลย
ขั้นต่อไปฮะ แสนห้าเหมือนกันนะบวกระยะสี่
มาเลยมาเลย ไม่ทันหรอก
ดาวแปดวิ
เอ โอ้โห ไปรอบนี้เยอะ
อัพจังนี่น่าจะใช้แสนห้าไปเรื่อยๆจนถึงขั้นสุดท้ายนะ
คนเนี่ย มาเป็นฮักกี้
ใช่ก็
โบนัสแน่เลย
ไปฮะ บวกอีก ห้าจุดสี่
มาแล้วมาแล้ว
ระยะห้าจุดสี่บวกอีกสองแสนนะ
มีเวลาจำกัด เก็บเก็บให้หมดเก็บให้หมดเลย
โอเคตันฮะ
มีเงินด้วยอืม
เอาละรวมทั้งหมดก็คือ ก็คือ
อืมหมดหรือยัง
damage
ไปไหนไปไหน ไปไหนเอ้ยเอ้ยเอ้ยซ้ายมืออีกคนนึง
แปดแสน
ไม่หมดแฮะ
สี่หมื่น
อ่าด่านนี้ทำไมตัวละครหายไปไหนหมด
แปดแสนสี่พันสองร้อยสามสิบเจ็ด
เขาให้เป็นอะไร อ๋อให้เลือกเองเลย
สามเจ็ดจุดสอง
เป็น crewmate ก็ได้เป็นฮัสกี้ได้ต้องดูโฆษณาด้วยเหรอ
เลเวลสี่สิบ ห้า
No thanks
ระยะหกสิบหกจุดแปดสองครับ
เป็น crewmate เขาเลือกให้เอง โอเค
คูลดาวน์แปดวินั่นเอง แล้วดูท่า
เอ อฮัสกี้
ดูท่าดิ
เอ้ยฮัสกี้มีสัตว์เลี้ยงอยู่บนหัวด้วย
อู้ ท่าอลังการ
เออ ฮัสกี้เดินเร็วขึ้นอ่ะ
ดู ดูท่า
ผมว่าอ๋อเป็นกล่องนี้ด้วยเหรอ
ลงมา ปุ๊บ
นี่หลบฮัสกี้ไม่รู้
วิ่ง
ไม่รู้
โคตรเท่ ท่าโคตรเท่
แสดงว่าด่านหลังจากนี้คือเขาจะสุ่มให้ว่าจะเป็นฮัสกี้หรือว่าเป็น
เอาละครับก็มีเท่านี้แหละนะครับก็สำหรับคลิปนี้
crewmate แต่เราเลือกได้
ก็ขออภัย
การโฆษณา
ก็
ถ้า no thanks คือเป็น crewmate ตลอดเลยแน่เลยผมว่า
สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะฮะเพื่อ
เปลี่ยนชุดแต่งตัวด้วย
ไม่พลาดนะฮะ
มีดอกไม้ด้วย น่ารักขึ้น
เดี๋ยวผม ผมจะฟาร์มต่อนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบก่อนนะฮะ
แอบก่อน เวลาเดินคือเกรดไม่ลดใช่ไหม
สวัสดีครับผม
เกรดอยู่ข้างบน